สวัสดีค่ะ คุณครูเกียร์นะคะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงอาทิชยาหนองพันค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
น้องแพรค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงนภาสีทองค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องนานาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมานำเสนอนะคะ การรู้จักตัวพยัญชนะ พื้นฐานการเขียน การฝึกออกเสียง และการสะสมคำศัพท์นะคะ ซึ่งอยู่ในหมวดของวิชาภาษาไทยนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ อ่า น้องแพรว อันนี้ตัวอะไรคะ
เบอร์เด็กค่ะ
อ่า น้องแพรวเขียนให้ครูเกียร์หน่อยค่ะ อ่า นานา ตัวอะไรคะ
จอจานค่ะ
อ่า นานาเขียนให้ครูเกียร์ค่ะ โอเค อ่า ตรงนี้นะคะ อ่า นานาตรงนี้ค่ะ อ่า น้องแพรว ตัวอะไรคะ
กอไก่ค่ะ
อ่า นานาค่ะ
ปอใบไม้ค่ะ
อ่า เขียนเลยค่ะ อ่า เก่งมากเลย น้องแพรวตัวอะไรคะ
ต่อเต่าค่ะ
นานาตัวอะไรคะ
ออ่างค่ะ
อ่า เขียนเลยค่ะลูก เก่งมากเลย สองนิ้ว อ่า น้องแพรวตัวอะไรคะ
คอควายค่ะ
อ่า นานาตัวอะไรคะ
ปอปลาค่ะ
อ่า เขียนเลยค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย อ่า ต่อไปเรามาอ่านคำศัพท์กันเลยนะคะเด็กๆ อ่า คำแรกค่ะ
ดูอะไร องุ่นอาบน้ำบ้านตา คิ้ว เจ็บ คอ แตงโม วิน ปู จานจาน กระโดด เดิน
ค่ะ อ่า เด็กๆคะ ตัวอย่างเช่น ตอ แตงโม เกียร์ก็เอาภาพมาวางตรงที่ตอเต่านะคะ อ่า เริ่มจากน้อง น้องแพรวค่ะลูก อ่านว่า
รอดู
อ่า ดอ
รอดู
อ่า น้องแพรววางให้ครูเกียร์เลยค่ะลูก นานาค่ะ
จอเต่า
อ่า ตรงไหนคะ ค่ะ วาง อ่า ต่อไปค่ะน้องแพรว
กอกระต่าย
อ่า กอไก่ค่ะลูก นานา
ปอเป็ด
อ่า วางเลยค่ น้องแพรว
ปอปู
อ่าวางเลยค่ะ นานา
บอบิน
นี่ค่ะ นานา
จอจาน
โอเค น้องแพรวค่ะ
งอกระโด
อ่า
ด อองุ่น
อ่าวางเลยค่ะลูก อ่า น้องแพรว
ออาบน้ำ
อ่าออ่างถือไหมคะมาครูช่วยนะ ตรงนี้ อ่า นานาค่ะ
บอบ้าน
อ่า หนูวางเลยลูก น้องแพรว
มาเดิน
โอเค
คอคิ้ว
คอคิ้ว อ่า เดี๋ยวเกียร์ช่วยนะคะ อ่า น้องแพรววางตรงนี้ค่ะ อ่า น้องแพรว
ปาปา
อ่า น้องแพรววาง นานาค่ะ
คอคอ
โอเค คอควาย เกียร์ช่วยวางนะคะ โอ้โห เสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยครูเกียร์อ่านนะคะ ฝึกออกเสียงนะคะ อ่า ตัวอย่างเช่น จอ
จอ
จับ จอ จาน อ่า เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมหรือยังคะ
คอ
อ่า พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะลูก
จอจับจอจานบอบินบอบ้านอ องุ่นอา อาบน้ำ ปอ
ปอ
เป ปอ ปู ตา แตงโม ปอ
ตอ
ตา กอกระต่ายกอกระโดดลอ ดู ลอ เดิน
คอ
คอ คิ้วคอ คอ
โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ คุณครูและเด็กๆนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ อ่า ไหว้สวยๆนะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ